สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอง Studio กันอีกครั้งนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง Prey ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างเพียงคนเดียวนะครับ แล้วเขาจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรเรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทบี้เขาได้สูญเสียพ่อแท้ๆของเขาไป และสิ่งที่มันเลวร้ายกว่านั้นก็คือเขานั้นเห็นพ่อตัวเองถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยนะครับเขาจึงไม่อาจทำใจยอมรับเรื่องนี้ได้เลยแม่ของโทบี้จึงตัดสินใจพาเขาเข้าร่วมโครงการฝึกฝนจิตใจเพราะหวังว่าจะให้โทบี้นั้นกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งโทบี้เองก็ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับ จากนั้นทางทีมงานก็ได้พาโทบี้ขึ้นเรือเพื่อที่จะไปยังเกาะแห่งหนึ่งพอเดินทางไปถึงเกาะนั้นแล้วโทบี้ก็ได้ลงจากเรือซึ่งโทบี้เนี่ยต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะนี้เพียงคนเดียวลำพังเป็นเวลาสามวันสามคืนนะครับ ทางทีมงานเนี่ยก็ได้ให้อุปกรณ์ยังชีพที่จำเป็นและบอกกับโทบี้ว่าถ้าเกิดความผิดปกติก็ให้รีบยิงพลุขอความช่วยเหลือทันทีแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสัตว์ร้ายด้วยเพราะว่าบนเกาะนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าครบกำหนดสามวันแล้วทางทีมงานจะเข้ามารับตัวกลับไปเลยครับ แล้วการใช้ชีวิตเอาตัวรอดบนเกาะนี้ของโทบี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแรกที่เขาต้องทำก็คือเอาผ้าใบมากางเป็นเต็นท์จากนั้นก็เริ่มออกสำรวจรอบๆเกาะนี้เพื่อหาฟืนมาก่อไฟในค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าพอเขากลับไปที่พักก็พบว่าข้าวของที่นี่นั้นมันถูกพวกลิงที่อยู่บนเกาะนี้มาลื้อค้นเอาของเสบียงไปหมดเลยนะครับ โทบี้จึงตัดสินใจไปหาของกินที่ริมชายฝั่งซึ่งมันก็มีแต่หอยทะเลนะครับที่กินได้ แต่พอตกกลางคืนแล้วเขาก็มีอาการอาเจียนและท้องเสียอย่างรุนแรงจากการที่เขากินหอยนั่นเองนะครับโทบี้เนี่ยก็ได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อที่จะไปปลดทุกข์แต่แล้วเขาก็ได้เจอกับตัวอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในป่าและมันก็ทำท่าเหมือนจะเข้ามาทำร้ายเขาด้วยโทบี้ก็เลยได้หยิบปืนพลุยิงออกไปที่มันและด้วยความอ่อนล้าของเขาจึงได้หมดสติไปนะครับเช้าวันต่อมาพอโทบี้ได้สติกลับคืนมาแล้วก็พบว่าข้าวของทั้งหมดนั้นถูกน้ำทะเลที่สูงขึ้นมาพัดไปจนหมดแล้วนะครับ แต่ยังดีที่มีลูกมะพร้าวที่ถูกเฉาะทิ้งเอาไว้ข้างๆเขาโทบี้ก็รีบกินมันเพื่อที่จะประทังชีวิตจากนั้นไม่นานโทบี้ก็ได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่งที่ติดอยู่บนเกาะนี้เหมือนกับเขาด้วยซึ่งเธอมีชื่อว่าเมดาลินนะครับ เธอได้บอกกับโทบี้ว่าตอนกลางคืนบนเกาะนี้มันอันตรายมากฉะนั้นถ้าอยากมีชีวิตรอดต่อไปก็ให้ตามเธอมาเมดาลินได้พาโทบี้ไปยังที่พักของเธอซึ่งมีอาหารและน้ำดื่มด้วยนะครับ เมดาลินได้บอกโทบี้ว่าในตอนกลางคืนเนี่ยพยายามให้อยู่ใกล้กองไฟเอาไว้แล้วเราจะปลอดภัยแน่นอน ในเช้าวันต่อมาเมเดลีนก็ได้พาโทบี้ไปสำรวจบนเกาะนี้ เพื่อไปหายาสมุนไพรมาใส่แผลที่เขาติดเชื้อนะครับ อีกทั้งยังสอนโทบี้สร้างที่พักสร้างอาวุธ และก็หาอาหารในป่าด้วย ในตอนนี้โทบี้เหมือนจะมีความสุขและยิ้มออกมาได้แล้วนะครับ ซึ่งมันนานมากแล้วที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน หลังจากที่เขาได้สูญเสียพ่อไป โทบี้รู้สึกประทับใจในความสามารถของเมเดลีน แต่ว่าเขาก็คงเก็บความสุขได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะเขาเหลือเวลาอีกแค่คืนเดียวเท่านั้น ทางทีมงานก็จะมารับตัวเขากลับไปแล้ว โทบี้รู้สึกเสียดายเวลานี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกดีกับเธอ และอยากจะอยู่กับเธอแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ เช้ามืดของอีกวันหนึ่ง ทีมงานก็ได้กลับมาที่เกาะนี้อีกครั้ง เพื่อมารับตัวโทบี้ตามที่ตกลงกันไว้ แต่แล้วทีมงานเนี่ยก็ถูกตัวอะไรบางอย่างเล่นงานเข้าให้นะครับ ตัวหนังตัดมาที่ทางด้านโทบี้ ตอนนี้เขาเริ่มสงสัยแล้วว่า จนป่านนี้แล้วทำไมถึงยังไม่มีใครมารับเขาสักที เขาจึงได้ลองเดินสำรวจริมชายฝั่งไปเรื่อยๆ จนได้ไปเจอกับเรือของทีมงานที่จมอยู่ เขาจึงได้ดำน้ำลงไปดูใต้ท้องเรือ ทันใดนั้นเขาก็ได้เจอศพของทีมงานที่ตายไปแล้วนะครับ โทบี้ก็รีบขึ้นจากน้ำทันที และเขาก็สงสัยว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ แล้วมันคือตัวอะไรกันที่ทำให้เรือล่ม และฆ่าทีมงานคนนี้ทิ้งไป เขาก็เลยเดินเข้าไปในป่าเพื่อไปตามหาความจริง และได้รู้ว่าในป่าบนเกาะนี้มันเคยมีหมู่บ้านตั้งอยู่ อีกทั้งยังพบหลักฐานมากมายว่ามีนักท่องเที่ยวหลายคนได้หายตัวไปอย่างลึกลับบนเกาะนี้ ทันใดนั้นมันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น แต่เมดาลีนก็ได้พาโทบี้ออกไปได้ซะก่อนนะครับ แล้วเมดาลีนก็บอกโทบี้ว่าอย่าให้แม่ของเธอเจอตัวเธอเด็ดขาด เพราะแม่ของเธอจะฆ่าทุกคนที่มาบุกรุกบนเกาะนี้ จึงบอกให้โทบี้หนีกลับไปที่ฝั่งก่อน แล้วเธอจะตามไปทีหลังนะครับ ซึ่งในตอนนี้โทบี้ได้รู้แล้วว่ารอบๆตัวเขานั้นมีแต่ความตายที่รอเขาอยู่ เขาจึงได้สร้างอาวุธและวางกับดักเพื่อป้องกันอันตราย อีกทั้งยังทำสัญญาณขอความช่วยเหลือ เผื่อว่าจะมีเรือลำอื่นเนี่ยผ่านมาทางนี้ พอตกกลางคืนเมดาลีนก็ได้มาหาโทบี้ตามที่นัดเอาไว้ โทบี้ก็เริ่มสงสัยในตัวของแม่เมดาลีนว่าทำไมถึงต้องฆ่าเจ้าหน้าที่คนนั้นด้วย เพราะมันทำให้เขาไม่ได้กลับบ้าน เมดาลีนก็เล่าให้ฟังว่าเธอเกิดบนเกาะนี้ตั้งแต่เด็ก และพ่อของเธอก็ต้องมาตายไป จากนั้นแม่ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน และยังห้ามไม่ให้เธอเนี่ยออกไปไหนด้วย แล้วโทบี้ก็บอกเธอว่าแม่เธอเนี่ยน่าจะเสียสติไปแล้ว เราต้องรีบหาทางออกจากเกาะนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่แม่ของเธอจะฆ่าทุกคนตายไป แต่เมดาลีนก็ขอตัวกลับก่อน เพราะไม่อยากให้แม่ของเธอเนี่ยสงสัยนะครับ แล้วพอเช้ามาอีกวัน โทบี้ก็ได้บังเอิญเจอกับเพื่อนร่วมห้องที่เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขาเองก็ครบวันกำหนดแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่มีใครมารับเขาเหมือนกัน โทบี้ก็ได้บอกความจริงให้เขาได้รู้ และยังบอกอีกว่าบนเกาะนี้มันอันตรายมาก ฉะนั้นเราต้องรีบหนีออกไปจากเกาะนี้ให้เร็วที่สุด แต่ว่าก่อนอื่นเขาจะต้องไปช่วยเมดาลินให้ได้เสียก่อน เพราะโทบี้นั้นตกหลุมรักเมดาลินเข้าให้แล้วนะครับ เขาจึงอยากจะพาเธอหนีไปด้วยเหมือนกัน จากนั้นเขาก็กลับไปที่กระท่อมของเมดาลีน จนได้ไปเจอกับแม่ของเธอ โทบี้จึงได้ล่อแม่ของเมดาลีนให้ตามเขาไปเพื่อที่จะให้ไปติดกับดักที่วางเอาไว้ จนแม่ของเมดาลีนโดนกับดักเสียบท้องทะลุ และก่อนตายเนี่ยเขาก็บอกความจริงไปว่าจริงๆแล้ว เธอเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้น แต่เป็นเมดาลีนที่ถูกปีศาจบนเกาะนี้เข้าสิง และออกไล่ฆ่านักท่องเที่ยวทุกคนบนเกาะนี้ครับ เธอจึงพยายามไม่ให้ลูกสาวออกไปไหน อีกทั้งเธอเนี่ยก็ไม่สามารถฆ่าลูกสาวตัวเองได้ด้วย เธอจึงมอบเบอร์รี่พิษให้กับโทบี้ และฝากเมดาลีนให้กับโทบี้ได้ดูแลแทน แล้วก่อนเธอจะตายเนี่ยก็ได้สั่งห้ามไม่ให้เมดาลีนไปขึ้นฝั่งด้วย ไม่อย่างนั้นผู้คนอีกมากมายเนี่ยได้ตายกันหมดแน่ๆ แล้วสักพักเธอก็สิ้นลมแล้วก็ได้ตายไปครับ ตัวหนังตัดมาที่เพื่อนของโทบี้ ในระหว่างที่เขากำลังรอให้โทบี้กลับมา จู่ๆเมดาลีนในร่างของปีศาจก็ได้โผล่มา และเข้าจัดการเพื่อนคนนี้จนได้ตายไปครับ แล้วในระหว่างนี้เองโทบี้ก็ได้กลับมาถึงพอดี และเข้าเผชิญหน้ากับปีศาจ เขาก็เลยรีบสารภาพบอกรักเมดาลีนทันที แล้วพอโทบี้ได้บอกรักแบบนี้ ปีศาจก็เลยได้คืนร่างของเมดาลีนให้ ทันใดนั้น โทบี้รีบใช้จังหวะนี้เล่นงานเมดาลีน และยัดเบอร์รี่พิษเข้าไปในปากของเธอ ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีไป โทบี้ได้ไปยังประภาคารแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะนี้ และทำการเปิดสัญญาณขอความช่วยเหลือ ส่วนเมดาลีนก็ตั้งสติกลับมาได้แล้ว เธอก็รีบมุ่งหน้ามาหาโทบี้ และเข้าเล่นงานโทบี้ทันที ทั้งคู่ก็ได้เข้าต่อสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะครับ จนโทบี้นั้นพลาดท่า แล้วก็จะโดนมันฆ่าอยู่แล้ว ทันใดนั้นเองแสงไฟจากประภาคารก็ได้ส่องลงมาที่นี่ โทบี้ก็ใช้กระจกเนี่ยส่องแสงไปที่มัน จนมันได้พลาดท่า และโดนโทบี้จัดการเผาร่างของมันตายไปแบบทั้งเป็นเลยนะครับ โทบี้สามารถหนีเอาชีวิตรอดมาได้ จากการช่วยเหลือของเรือลำหนึ่งที่ขับผ่านมา แต่ก่อนที่เขาจะว่ายไปที่เรือนั้น เมดาลีนเองก็ได้ว่ายน้ำตามเข้ามาเหมือนกัน เธอยังไม่ตายนะครับ แล้วในที่สุดโทบี้ก็โดนมันเล่นงานจนได้จมน้ำตายไป แล้วปีศาจก็ได้คืนร่างเมดาลีน และขึ้นเรือลำนั้นไป แล้วตัวหนังก็ได้จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ